ในหมู่บ้านกลางทุ่งกว้างของภาคอีสาน มีศาลไม้เก่าหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ริมหนองน้ำ ศาลหลังนั้นเล็กจนนั่งได้ไม่ถึงสองคน ไม้เริ่มผุ สีแดงลอกเป็นแผ่น ด้านในมีเพียงถ้วยเส้นเก่าที่แห้งกรัง เศษธูปสีดำและกลิ่นหอมจางๆที่ไม่เคยจางหายไป ชาวบ้านเรียกที่นั่นว่าศาลเจ้าหลวง แต่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงที่ว่าคือใคร ไม่มีตำนาน ไม่มีรูป ไม่มีคำบอกเล่าที่ชัดเจน มีเพียงคำสั่งจากคนเฒ่าในหมู่บ้านรุ่นแล้วรุ่นเล่าว่าห้ามแตะ ห้ามลบ ห้ามถาม และที่สำคัญที่สุด ห้ามบนและที่สำคัญที่สุด ห้ามบนเล่นๆ ใครจะขออะไรให้รู้ไว้ว่า ต้องให้คืนเท่าเทียมกันเสมอ หากใครลืมบางอย่างจะมาทวงไม่ทันที ไม่เปิดเผย แต่มันจะจำทุกคำที่พูดไว้ แม่นยิ่งกว่ามนุษย์จำกันเองเสียอีก พิมพ์เป็นเด็กสาวที่เคยเติบโตในหมู่บ้านนั้น หลังเรียนจบมัธยม เธอย้ายเข้าเมืองเพื่อศึกษาต่อ วันสุดท้ายก่อนจากไป เธอแอบเดินไปที่ศาล ตอนนั้นเป็นเพียงคำขอในใจที่ไม่มีใครรู้ ขอให้เขากลับมา ขอให้เขายังรักเธอเหมือนเดิม ขอให้ความสัมพันธ์นี้ไม่หายไปจากกัน เธอจุดธูปสามดอก พูดกับสายลมและกลิ่นหอมจางๆ วันต่อมาเขากลับมา เขาทัก เขาชวนไปกินข้าว เขาขอเริ่มต้นใหม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจนน่าเหลือเชื่อ และพิมพ์ก็ลืมทุกอย่างไว้ที่ศาลหลังนั้น ลืมแม้กระทั่งคำที่พูด ลืมแม้กระทั่งการต้องกลับมาแก้ หลายปีผ่านไป เธอเติบโต มีงานทำ มีชีวิตที่เหมือนจะปกติ จนกระทั่งเธอกลับมาเยี่ยมบ้านอีกครั้ง ในคืนเดือนดับกลางฤดูฝน เสียงฝนตกหนัก บรรยากาศในบ้านเก่าเงียบผิดปกติ ทั้งที่มีพ่อแม่อยู่ครบ กลางดึกคืนนั้น เธอตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าบนหลังคา ไม่ใช่เสียงหนูไม่ใช่แมว แต่เป็นเสียงลาก เหมือนบางอย่างที่มีปีกใหญ่กำลังเดินช้าๆ ไปทั่วหลังคาไม้เก่า เธอเงี่ยหูฟัง ก่อนจะรู้สึกได้ว่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงภายนอก แต่มาจากข้างในหัว เหมือนเสียงของใครบางคนที่มากระซิบถึงโสตประสาทโดยตรง เสียงนั้นฟังชัดเจน ชัดเสียยิ่งกว่าคำขอในตอนนั้นเสียอีก คืนนั้นพิมพ์ไม่ได้นอนอีกเลย เธอจ้องมองเงาของตัวเองที่สะท้อนจากหน้าต่าง มันสั่นไม่เสถียร และบางช่วงเหมือนจะหายไป เธอเอามือลูบแขนตัวเอง เย็นเฉียบ ทั้งที่ไม่ได้เปิดพัดลมหรือแอร์ เธอลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง หยุดอยู่ตรงบานไม้ที่ถูกปิดด้วยผ้าโปร่งเก่าๆ ลมหยุดพัดเสียงฝนขาดหายไปชั่วขณะ ก่อนที่จะปรากฏเงาวนรอบบ้านในความมืดเหมือนปีกใหญ่ๆที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้ และในขณะที่พิมพ์ยืนอยู่นิ่งๆ เสียงกระซิบจากในหัวก็ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม
ข้ารอของข้าแก้หรือไม่แก้ ข้าก็จะเอา
คืนนั้นเองเป็นคืนแรกที่เงากลับมาในหมู่บ้าน และเป็นคืนแรกในรอบห้าปี ที่ศาลเจ้าหลวงจุดธูปขึ้นมาได้เองอีกครั้ง โดยไม่มีใครไปจุด
หลังจากคืนที่พิมพ์ได้ยินเสียงปีกลากบนหลังคา และคำกระซิบที่ไม่มีเจ้าของดังขึ้นในหัว บางอย่างในบ้านก็เริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ภาพ แต่เป็นความรู้สึกที่เหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังเฝ้าจับจ้องอยู่ในทุกเงามืด แม้แต่ตอนที่เธอเดินออกจากห้อง แม้แค่ก้าวเท้าเหยียบลงบันไดไม้ พื้นบ้านก็ดังเบากว่าปกติ ไม่ใช่เพราะน้ำหนักเบา แต่เพราะเสียงพื้น ถูกกลืนไปโดยเงาอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น วันถัดมา ฝนยังตก ท้องฟ้ายังขุ่นมัว พิมพ์ตั้งใจจะออกไปดูศาลหลังนั้นอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ฝังลึก คล้ายกับความผิด หรือไม่ก็ความทรงจำที่เธอพยายามจะลืม เส้นทางไปยังศาลเจ้าหลวงยังเหมือนเดิม เป็นคันนาแคบๆที่ตัดผ่านทุ่ง สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่สูงถึงเอว ลมแรง เสียงกรอบแกรบของหญ้าเสียดสีกันฟังดูเหมือนเสียงฝีเท้า แต่อย่างไรก็ไม่มีใครเดินตาม ศาลยังอยู่ที่เดิม ใต้ต้นโพใหญ่ที่ใบเริ่มร่วงเต็มพื้น ศาลเล็กกว่าที่เธอจำได้ หลังคาไม้เริ่มหลุดร่อน แต่ธูปสามดอกนั้น ปักอยู่ เถ้าธูปปลิวเล็กน้อยตามแรงลม แต่ไฟยังไม่มอด ทั้งที่ไม่มีใครมา พิมพ์ยืนนิ่งอยู่หน้าศาล และนั่นเอง เสียงแรกก็ดังขึ้นจากใต้พื้นไม้เก่า ไม่ใช่เสียงอะไรใหญ่โต ไม่ใช่เสียงร้อง แต่เป็นเสียงกระซิบ เสียงที่แทรกขึ้นมาจากพื้น ผ่านช่องไม้ผุที่แห้งกรอบ เสียงนั้นเบา แต่กดดัน ไม่ชัดเจนว่าเป็นภาษาอะไร แค่ฟังคล้ายๆเสียงคนพร่ำสวด แทรกด้วยลมหายใจหนักๆ เหมือนสัตว์ที่นอนอยู่ใต้พื้น พิมพ์ไม่กล้าก้มลงไป เธอแค่ยืนเฉยๆ นิ่งเหมือนรูปปั้น แต่เท้าเหมือนจะติดรากไม้ที่อยู่ตรงพื้น เสียงกระซิบเริ่มเร็วขึ้น ลมหายใจเริ่มแรงขึ้น และจู่ๆ พื้นใต้ศาลก็สั่นเบาๆ เหมือนบางอย่างกำลังจะขยับขึ้นมา เธอไม่รู้ว่าเสียงที่เธอได้ยินเป็นของใคร แต่เธอรู้แน่ชัดว่ามันไม่ใช่เสียงที่มาจากมนุษย์ธรรมดา พิมพ์เดินถอยกลับ ทุกก้าวที่ถอยเสียงก็เงียบลง แต่เธอรู้ว่าบางอย่างรับรู้แล้วว่าเธอกลับมา และมันกำลังรอ รอให้ถึงคืนถัดไป รอให้เธอไม่ออกมาแก้ รอให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่คำบนบานที่ไม่เคยถูกชำระ และคืนถัดไป ฟ้าจะไม่แค่ร้อง ฝนจะไม่แค่ตก แต่บางสิ่งจะเริ่มตามกลับมา ไม่ใช่แค่เสียง ไม่ใช่แค่เงา แต่เป็นตัวตนของคำพูดที่เธอเคยปล่อยลอยไปในสายลม และตอนนี้มันกำลังจะกลับมาเอาสิ่งที่มันต้องได้คืน เช้าวันถัดมา ฝนยังคงตก และหมอกขาวก็ปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน เงาของต้นไม้สูงโปร่งบนแนวป่ายางกลายเป็นเงาดำซีดที่สั่นไหว เหมือนบางอย่างขยับอยู่ภายใน เด็กชายคนหนึ่งชื่อนัทหายตัวไป เขาเป็นหลานของผู้ใหญ่บ้าน เมื่อคืนก่อนนัทเพิ่งพูดกับเพื่อนเล่นในห้องเรียน ว่าเขาแอบบนขอให้สอบผ่าน แลกกับการจะเอาน้ำแดงไปแก้ แต่เพื่อนบอกว่าก็แค่พูดขำๆ ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครคิดอะไร เพราะเด็กๆก็บนเล่นกันบ่อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนเช้าทำให้ไม่มีใครกล้าพูดคำว่าขำออกมาอีกเลย รองเท้าของนัทถูกพบกลางทุ่งนา วางเป็นคู่ สะอาด ไม่มีโคลน ไม่มีรอยดิ้นรน เหมือนเขาถอดมันออกเอง แล้วเดินหายไปในหมอก ที่น่าขนลุกยิ่งกว่า คือมีหยดน้ำแดงข้นๆวางอยู่ในถ้วยใบเล็กข้างรองเท้า เหมือนมีคนมาแก้บนแทนเขา หลังจากเขาไม่ได้มาเอง ร่างของนัทไม่เคยถูกพบ แต่สิ่งที่ชาวบ้านกลัวที่สุด ไม่ใช่ศพ แต่คือคำที่เขาพูด เขาบนจริง แต่ไม่ได้แก้ และนี่คือศพแรก ข่าวเริ่มกระจายไปทั่วหมู่บ้าน พ่อแม่บางคนเริ่มเครียด เพราะลูกๆเคยบนกับศาลโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้ หลายคนเริ่มถามถึงวิธีแก้ บางคนเริ่มจุดธูป บางคนเริ่มเตรียมของไหว้ แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าต้องทำยังไงถึงจะถูก เพราะไม่มีใครเคยทวงมาก่อน จนวันนี้ พิมพ์ได้ยินเรื่องของนัทจากแม่ เธอใจสั่น มือเย็น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคำของนัทเหมือนคำที่เธอเคยพูด และตอนนี้เธอแน่ใจแล้วว่า สิ่งที่วนเวียนอยู่ในความฝันของเธอ เสียงที่ลากปีกบนหลังคา ไม่ใช่แค่จินตนาการ คืนก่อน เธอฝันว่าเดินอยู่กลางทุ่ง รอบตัวเงียบสนิท ไม่มีแสง มีเพียงเสียงกระพือปีกเบาๆ วนรอบหัว และมีเงาดำสูงใหญ่คลี่ปีกออกช้าๆ พอเงานั้นเข้าใกล้ เธอก็เห็นหน้าตัวเอง แต่ไม่ใช่ในแบบที่เธอจำได้ ใบหน้าในเงานั้นซีด ตาดำทั้งสองข้าง ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ และปีกใหญ่ด้านหลังเต็มไปด้วยลวดลายของคำบนบานหลายร้อยคำ ลอยวนเหมือนหมึกที่ถูกสลักไว้ไม่รู้จักจาง เมื่อตื่นขึ้นมา เธอพบว่าเงาของตัวเองที่สะท้อนกับกระจก ไม่ขยับพร้อมกัน เหมือนเงานั้นกำลังล่าช้า หรือไม่ก็แอบดูอยู่เฉยๆ เธอเริ่มแน่ใจแล้วว่า ทุกคนที่เคยพูดคำขอโดยไม่ตั้งใจ ทุกคนที่ไม่แก้ แม้แต่เพียงคิดจะลืม กำลังถูกมันตามเก็บทีละคน และเด็กชายคนแรกที่หายไป เป็นเพียงสัญญาณแรก ของคำที่มนุษย์หลงลืม แต่บางอย่างไม่เคยลืมเลย หลังจากศพแรกของคำบนบานปรากฏขึ้น หมู่บ้านก็เริ่มตกอยู่ในความเงียบอันหนักหน่วง คนเฒ่าคนแก่พากันปิดบ้านก่อนค่ำ เด็กๆไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปนอกชานหลังพระอาทิตย์ตก ร้านค้าในตลาดปิดเร็วขึ้น แม้จะไม่มีใครพูดอะไรตรงๆ แต่ทุกคนรู้ว่าบางสิ่ง มันกลับมาแล้ว ในคืนนั้นเอง ขณะที่ฝนตกพรำเบาๆ และหมอกเริ่มลอยลงคลุมหนองน้ำ มีชายชราผู้หนึ่งเดินเข้ามาที่หน้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน เขามีร่างผอมสูง ผิวดำแดงเกรียมแดด ในมือหิ้วกระเป๋าหนังควายสีดำเก่าๆ ที่ผูกด้วยเชือกแดงสามเส้น ดวงตาเขาคม เหมือนมองทะลุความมืดได้ และลมหายใจของเขานิ่งจนไม่น่าไว้ใจ เขาชื่อว่าหมอคำล่า หมอคำล่าไม่ใช่คนแปลกหน้าของหมู่บ้านนี้ แต่ไม่มีใครเห็นเขามานานเกือบยี่สิบปี ว่ากันว่าเขาเคยเป็นหมออาคมที่เก่งที่สุดในแถบนี้ ก่อนจะหายตัวไปหลังจากภรรยาเขาตายอย่างลึกลับ และลูกสาวของเขาก็หายไปในวันพระจันทร์เต็มดวง ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน แต่คืนนี้เขากลับมา พร้อมกับเสียงหนึ่งที่พูดกับเขาในความฝัน เสียงที่เขาคุ้นเคย เสียงที่เคยพรากครอบครัวเขาไป เสียงนั้นกระซิบว่า ของที่เจ้าเคยขอ เจ้าลืมให้ข้า หมอคำล่าเดินไปที่ศาลเจ้าหลวง ยืนมองอยู่นานโดยไม่พูด แล้วหยิบแหนบเงินโบราณออกมาจากกระเป๋า ลงยันไว้ด้วยหมึกผสมเลือด ด้านหลังฝังเส้นผมของคนตายที่ไม่ได้เผา และที่น่าขนลุกที่สุด ปลายแหนบนั้นมีคราบสีแดงแห้งกรัง ที่ไม่เคยจางหายแม้จะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก้มลงแตะพื้นดินหน้าศาล แล้วหลับตา ขณะเดียวกันลมที่เงียบสงบมาตลอดทั้งวัน ก็เริ่มพัดสวนทาง ใบโพเริ่มหมุนวน และเสียงกระพือปีกก็กลับมาอีกครั้ง หมอคำล่าลืมตาขึ้น แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ว่าเจ้าที่อยู่ที่นี่ ไม่ใช่ผีธรรมดา แต่มันคือวิญญาณที่ผูกอยู่กับคำบนบาน สิ่งที่ถือว่าคำพูดคือพันธะ และการลืมแก้คือการผิดคำสัญญาศักดิ์สิทธิ์ วิญญาณเหล่านี้ ไม่ใช่ผู้ให้ แต่คือผู้ทวง และจะตามหาเจ้าของคำพูด ไม่ว่าคนนั้นจะจำได้หรือไม่ก็ตาม หมอคำล่าเริ่มเตรียมพิธี เขาจุดเทียนดำ ขีดวงยันต์กลางทุ่งนา และฝังแหนบเงินลงในดินหน้าศาล เพื่อผูกเงาไว้ชั่วคราว ให้มันออกจากฝันของผู้คน และรวมตัวที่ศาลเพียงแห่งเดียว แต่ในขณะที่เขาร่ายอาคม ลมก็หยุดพัดทันที หมอกปกคลุมรอบตัว และเงาดำขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นด้านหลังศาล ขยับปีกช้าๆ ไม่มีเสียง ไม่มีลม มีเพียงคำพูดที่ลอยยวนในหัวหมอคำล่า เจ้าเคยขอให้ลูกเจ้าไม่ตาย ข้าให้แล้ว แต่เจ้าลืมของข้า ดวงตาของหมอคำล่าแข็งค้าง มือเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่า วิญญาณนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิด แต่มันมีมานานแล้ว แค่ยังไม่ถึงเวลา ที่มันจะทวงพร้อมกันทุกคำบนบาน และหมอคำล่าก็รู้ว่า คนต่อไปที่มันจะเอา ไม่ใช่เขา แต่คือคนที่ยังมีคำพูดค้างอยู่ แม้เพียงแค่พูดในใจ แม้เพียงแค่หลุดปากกับสายลม ใครก็ตามที่เคยขอ และไม่ได้คืนให้ หลังจากหมอคำล่าปรากฏตัว และร่ายอาคมผูกเงาไว้ที่ศาลเจ้าหลวง หมู่บ้านดูเงียบลง แต่ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ มันเหมือนการขึงเชือกให้ตึงรอจังหวะขาด รอแค่ใครบางคนพูดคำที่ไม่ควรพูดออกมาอีกครั้ง พิมพ์เริ่มเห็นเงาของตัวเองขยับผิดจังหวะบ่อยขึ้น บางครั้งเวลาเธอกระพริบตา เงาของเธอกระพริบไปก่อน เวลายกมือ เงายังนิ่ง พอเดินผ่านกระจก กลับเห็นแค่ตัวไม่มีเงา เธอพยายามทำใจว่าอาจเป็นเพราะพักผ่อนไม่พอ แต่คืนหนึ่ง ขณะที่เธอเลื่อนดูมือถืออยู่บนเตียง รูปแฟนเก่าก็ขึ้นมาเตือนความทรงจำ ชายที่เธอเคยขอให้กลับมาเมื่อห้าปีก่อน ชายที่เธอได้มาแล้วหายไป เพราะเธอเองที่ผลักเขาออก เธอหลุดคำพูดออกมาว่า ถ้าได้เขากลับมาอีกครั้งข้าจะยอมทำอะไรก็ได้ ประโยคนั้นเหมือนจะเบา เหมือนจะลอยไปกับลมหายใจ แต่ทันทีที่พูดจบ เธอรู้ทันทีว่าพลาดอีกครั้ง ฝนตกลงมาทันที ทั้งที่ไม่มีเมฆ ไฟในห้องกระพริบ กระจกที่แขวนไว้เหนือหัวเตียงแตกโดยไม่มีสาเหตุ และเงาของเธอ ยืนอยู่ที่ขอบเตียง มองลงมาที่เธอ เหมือนรอรับคำสั่ง เธอหลับไปในสภาพที่ไม่รู้ว่าหลับหรือฝัน เพราะในความมืดนั้น มีเพียงเธอกับใครบางคน ที่นั่งอยู่ในเงาเดียวกัน คนคนนั้นมีหน้าตาเหมือนเธอ แต่ดวงตาว่างเปล่า และริมฝีปากขยับก่อนเธอเสมอ พูดซ้ำคำที่เธอเคยพูด แต่เปลี่ยนเพียงปลายประโยค ข้าจะยอมทำอะไรก็ได้ ถ้ามันได้สิ่งที่ข้าต้องการ เช้าต่อมา เธอตื่นขึ้นมาพร้อมข่าว แฟนเก่าของเธอโทรมา บอกว่าเพิ่งฝันถึงเธอเมื่อคืน และอยากกลับมาคุยใหม่ ทุกอย่างเกิดขึ้นเหมือนเดิม เหมือนเมื่อห้าปีก่อน และครั้งนี้เธอไม่ได้ดีใจ เพราะเธอรู้แล้วว่า การขอแลกอีกครั้ง ไม่ได้ใช้แค่คำพูดของเธอ แต่เงาของเธอ พูดแทนเธอไปแล้ว พิมพ์เริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัวตลอดทั้งวัน ไม่ใช่เสียงแปลก แต่เป็นเสียงของเธอเอง พูดซ้ำคำขอเดิม วนไปวนมา ราวกับกำลังท่องสัญญา และเสียงสุดท้ายก่อนเธอจะหมดแรงลงกับพื้นห้องคือ ของข้าต้องได้ วันรุ่งขึ้น หมอคำล่าได้รับข่าว ว่าเงาที่ศาลหายไป และมีอีกคนในหมู่บ้าน ที่ลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยขออะไรไว้ แต่มีบางอย่างที่ยังจำได้แม่น และมันกำลังแก้บนแทนคนเหล่านั้น ทีละคน ทีละคำพูด ทีละเงา หลังจากคำขอครั้งที่สองถูกเอ่ยออกไป แม้จะไม่มีธูป ไม่มีศาล ไม่มีของไหว้ แต่คำก็ยังลอย และวิญญาณของคำบนบาน ก็ยังฟังอยู่ สามวันผ่านไป พิมพ์เริ่มสังเกตว่าบางอย่างในบ้านเปลี่ยนไป ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่กลิ่น แต่คือเงา เงาในบ้านของเธอ หายไป ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นเพราะฝนตก ฟ้ามืด แต่เมื่อเธอยืนอยู่กลางแสงไฟ ไม่มีเงาใดทอดลงพื้น แม้แต่เมื่อเธอส่องกระจก สิ่งที่เห็นคือห้องเปล่าเบื้องหลัง ไม่มีภาพสะท้อน เธอยื่นมือออกไป ลูบผิวหน้าตัวเอง มองแขนตัวเอง ทุกอย่างยังอยู่ ยังรู้สึก ยังหายใจ แต่ไม่มีเงา คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ เสียงฝนเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกระพือปีกที่วนรอบหลังคา เงาหมุนวนรอบห้อง เหมือนมันกำลังมองหาช่องว่างที่จะเข้า เมื่อเธอหันไปที่หน้าต่าง เธอเห็นเงาของตัวเอง ยืนอยู่ข้างนอก ยืนอยู่ในเงาของต้นไม้ ยืนอยู่กลางสายฝน ยืนมองกลับมา มันไม่ได้ขยับตามเธอ มันไม่ใช่เงาสะท้อน แต่มันคือตัวของเธอในแบบที่เธอไม่อยากเห็น รุ่งเช้า พิมพ์ออกจากบ้าน เดินไปที่ร้านค้าหน้าหมู่บ้าน แสงแดดแรง ผู้คนเดินผ่าน แต่ไม่มีใครมองเธอ จนเด็กคนหนึ่งเดินสวนมา แล้วร้องออกมาว่า พี่ไม่มีเงา เสียงเด็กคนนั้นสั่น แม่ของเขารีบดึงลูกหลบ เหมือนเห็นวิญญาณ เหมือนเธอไม่ใช่คน พิมพ์รีบกลับบ้าน แต่ก่อนที่เธอจะเข้าประตูบ้านได้ มีใครบางคนมายืนขวางไว้ ชายแก่ในชุดขาว ถือกระเป๋าหนังควาย มีแหนบเงินติดเข็มขัด หมอคำล่ามายืนรออยู่หน้าบ้าน เขาไม่พูดอะไร แค่ก้มลงแตะพื้นหน้าบ้าน แล้วยันเลือดก็เริ่มเดือด เสียงกระซิบดังขึ้นจากพื้นไม้ และหมอกก็เริ่มคลุมเงาของพิมจากด้านหลัง หมอเงยหน้าขึ้น มองพิมด้วยดวงตานิ่งๆ แล้วพูดเพียงคำเดียว เจ้าพูดมันอีกแล้วใช่ไหม เสียงฝีเท้าบนหลังคาเริ่มดังขึ้น แต่มันไม่ได้วน มันตรงเข้ามา เงาของพิมที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เริ่มเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของมันยังเป็นเธอ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยหมึกดำ ปีกดำขนาดใหญ่กางออกช้าๆ และในมือมันถือถ้วยน้ำแดงเปล่า น้ำแดงที่ควรเป็นของแก้บน แต่ตอนนี้มันจะเอาร่างแทน เสียงกระซิบสุดท้ายที่ดังในหัวของพิมพ์คือ ข้าจะอยู่แทนเจ้า เพราะเจ้าพูดแล้วไม่รักษา หมอคำล่าหยิบแหนบเงิน เดินตามเงานั้นเข้าไปในบ้าน แล้วค่ำคืนนั้น ไฟทั้งหมู่บ้านดับลง เหลือเพียงเงาของเธอ ที่ยังเดินวนอยู่รอบบ้าน ในที่ที่ไม่มีเงาอื่นใดอยู่ร่วมด้วยอีกเลย คืนนั้นทั้งหมู่บ้านดับไฟ ลมไม่พัด ฝนไม่ตก แต่เสียงของบางอย่างยังคงวนอยู่รอบบ้านพิมพ์ ในเงามืด เงาของพิมพ์ที่มีปีกดำ ยืนอยู่ตรงกลางลาน ถือถ้วยน้ำแดงเปล่าในมือขวา มือซ้ายกางออกช้าๆ เหมือนเรียกอะไรบางอย่างให้ปรากฏ หมอคำล่าก้าวเข้ามาเงียบๆ ในมือกำแหนบเงินแน่น ปลายแหนบฝังผงอิทธิเจ แช่เลือดคนที่เคยบนแล้วไม่ได้แก้ และลงอักขระกลับหัวที่ไม่ควรใช้หากไม่พร้อมตายแทน เขาไม่พูดกับเงา แต่พูดกับดิน เขาไม่มองตา แต่ฝังแหนบลงพื้นตรงกลางเงาพิมพ์ แผ่นดินสั่นเบาๆ เสียงคล้ายครางในลำคอ เงาของพิมพ์เริ่มบิดตัว ปีกสะบัด เส้นผมยาวคลี่ออกในอากาศ แล้วเงาก็เริ่มเปล่งเสียงพูด เสียงที่ไม่ใช่เสียงของพิมพ์อีกต่อไป ข้าให้ แต่พวกเจ้าลืม เสียงนั้นไม่ใช่เพียงคำ แต่มันกระแทกเข้าหัวใจ เหมือนคำทวงหนี้ที่รอวันสะสาง เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยลืมสัญญา แม้จะไม่มีใครจำ หมอคำล่าหยิบผ้าขาวบาง คลุมแหนบที่ปักในดิน แล้วพูดเสียงเรียบ เจ้าขอสิ่งที่เกินตัวแล้วกลับไม่ยอมจ่าย เจ้าต้องอยู่ในคำของตัวเอง แต่คนอื่นข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเอาอีก พื้นดินตรงกลางศาลเริ่มร้อน ไอควันพวยพุ่งเงาพิมพ์เริ่มดิ้น ร้องบิดกระตุกก่อนที่ปีกจะหดเข้า เราค่อยๆ ถอยหลังแล้วซ้อนกลับเข้าร่างพิมพ์ที่นอนแน่นิ่งใต้ชายคา พิมพ์ไม่ตื่นแต่ยังหายใจ ดวงตาปิดสนิทแต่เปลือกตาขยับเหมือนฝัน เงาของเธอกลับมาอยู่ที่เท้าติดกับตัวเป็นของเธออีกครั้ง แต่หมอคำล่ารู้ดี ว่านั่นคือเพียงการผูกไว้ชั่วคราว เขาถอนแหนบเงินออกแล้วฝังไว้ใต้ต้นโพ จุดธูปสามดอกพูดเบาๆว่า เอ็งจะอยู่ก็ได้แต่อย่ามาเอาใครไปอีกเลย แต่ก่อนที่เขาจะหันหลังกลับ สายลมก็พัดสวนเทียนที่ปักไว้ปลิวลง และธูปที่ไม่เคยดับด้วยลมก็ดับสนิท เสียงกระซิบดังขึ้นจากพื้นดินใต้ต้นโพว่า บนแล้วยังมีอีกหลายคนที่ไม่เคยแก้ หมอคำล่าหยุดฝีเท้าก้มหน้าลงถอนหายใจลึกแล้วพูดกับเงาเบื้องหลัง
งั้นข้าจะอยู่จนกว่าจะหมดทุกคำ
หลายวันผ่านไป พิมพ์ยังคงนอนหลับสนิท ร่างกายไม่ได้เจ็บป่วย ไม่มีไข้ ไม่มีแผล แต่เธอไม่ยอมตื่น แพทย์แผนใหม่อธิบายไม่ได้ หมอยายในหมู่บ้านไม่กล้าแตะ แม้แต่หมอคำล่า ก็ไม่อาจดึงเธอกลับมาด้วยวิชาใด เธอกำลังฝันอยู่ในคำของตัวเอง ฝันที่เป็นของเงา ฝันที่เป็นของสัญญา ฝันที่เต็มไปด้วยเสียงกระซิบจากวิญญาณหลายร้อยตน ที่เคยฟังคำบนบานของมนุษย์ แล้วไม่เคยได้ของคืน หมอคำล่ารู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องทำพิธีสุดท้าย พิธีที่ไม่ได้เพื่อปลุกพิมพ์ แต่เพื่อตัดคำบนบานของทั้งหมู่บ้านออกจากกัน และปิดตำนานศาลเจ้าหลวงไปตลอดกาล เขานำร่างของพิมพ์มาวางกลางลานหน้าศาล ล้อมรอบด้วยเกลือจากสี่ทิศ เทียนดำเจ็ดเล่ม ปักทวนเข็มนาฬิกา กลางวง มีแหนบเงินที่ฝังกลับหัว และใบโพแห้ง ที่เขียนชื่อคนในหมู่บ้าน ทุกคนที่เคยบนแล้วไม่เคยแก้ เสียงสวดเริ่มขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงของหมอคำล่าเพียงคนเดียว มันคือ เสียงสวดร่วมจากวิญญาณที่เคยถูกลืม เสียงที่เบา แต่สะเทือน เสียงที่ซ้อนกันหลายชั้น จนไม่มีใครแยกคำออก ยกเว้นพิมพ์ ที่นอนอยู่กลางพิธี เธอลืมตา ช้า แต่มั่นคง แล้วพูดเพียงคำเดียว ข้าขอโทษ ทันใดนั้น ลมแรงพัดวนกลางลาน ใบโพธิ์ปลิวขึ้นฟ้า เทียนดับพร้อมกัน แหนบเงินลุกเป็นไฟสีดำ และร่างของพิมค่อยๆกลายเป็นเถ้าขาว เบา เงียบ ไร้เสียงกรีดร้อง ไร้ความเจ็บปวด เงาของเธอ ยืนมองจากมุมศาล แล้วโค้งศีรษะเบาๆ ก่อนจะสลายไปในสายหมอก หมอคำล่าไม่พูดอะไรอีก เขาเดินไปใต้ต้นโพ ขุดหลุมลึก ฝังแหนบเงินครึ่งเดียวลงในดิน คลุมด้วยผ้าขาว แล้ววางถ้วยน้ำแดงเปล่าไว้ข้างๆ เขาเงยหน้าขึ้น มองไปยังหมู่บ้าน แล้วรู้ดีว่า ในทุกบ้าน ในทุกหัวใจ ยังคงมีบางคนที่เคยพูดคำบนบานไว้โดยไม่ตั้งใจ บางคำพูดเพราะเจ็บ บางคำพูดเพราะหวัง บางคำพูดไปแล้วลืม บางสิ่งไม่เคยลืมเลย ตราบใดที่มนุษย์ยังเอ่ยคำขอโดยไม่ตั้งใจจะให้คืน เสียงกระพือปีกจะวนเวียนอยู่รอบบ้านคุณ เงาของคุณจะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป และในสักคืนหนึ่ง คุณจะได้ยินเสียงกระซิบที่ดังมาจากใต้บ้าน
บนแล้วอย่าลืมแก้
ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าข้ามมิติ ถ้าชอบกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ